ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สุหม่องสุบอน ทั่วประเทศครับผม สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสียมตำบลโคกรามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็ได้งัวแม่ลูก มาฝากอีกครับ มาใหม่ครับ ยางหนาเลยครับลูก เจ็ดแปดเดือนหนาปึกเลยครับผมก็เห็น ทรงลูกดีครับวันนี้แหละน้ำนมคักแน่ว่าแม่นี่ครับ ลูกตัวที่สองครับ เพิ่นเบิ้งครับ ตัวสองตัวสามต่อไปครับ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ เปิดราคาไว้ ถึกๆเลยครับถึกตัวละหมื่นกว่าบาท สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ ถูกถูก เบอร์โทรกับศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ โอ้เป็นตะเลียงคักแม่นี่ครับ มันส่งลูกดี มันคักกองว่าเงินแสนมาได้ตัวนี้ น้ำนมโพดเกินครับ ผมว่ามันแม่งัวแห้งปีเลยเหรอครับ ที่ส่งลูกดีแม่นี่ครับ สีแดง เม็ดข้าวเปียก ลูกเข้มดีอยู่แม่ถ้าว่าแม่ออกเลี้ยงๆครับ แม่ได้เครื่องดำครับ โอ้เครื่องอมดำแดงอะครับ เครื่องอม ครับ เต้านมมาต้องบรรยายครับนม ส่งลูกดีป่ะนี่ครับ เบิ้งรวดครับ โอ้ย เดี๋ยวกินเหลือใส่ผมก็พอนี่เนาะ ผมก็ได้มาเมื่อนี้แหละครับได้มาก็มาลงเลยครับ ให้พี่น้องเอาไปเลี้ยง แม่นี่ก็สงสัยว่า เจ้าของเขาก็ว่าทำมาแล้วแต่เขาไม่ได้ตรวจท้องด้วยครับ เขากลับมาตามนี้ไปตามนี้ครับ อันละแม่ ให้ไปรุ่นเอา อันนี้ก็ดีบ่มีก็ทับเอาไหมครับ แค่นั้นละ ครับ ผมก็สงสัยอยู่ว่ามันบ่มีเวลาตรวจท้องหรอกครับเพราะลูกมันใหญ่แล้วเบิ่งลูกมันใหญ่กว่าแม่แล้วครับ ครับ เอาตามนี้ครับ ผมว่ามันคุ้มแสนคุ้มงัวเพราะมันตัวน้อยๆโอ้ยอยาก แขนครับ อยากหวงลูกเนี่ยยังน้อยอยู่นี่ครับขนาดลูกใหญ่แล้วมันเลี้ยงลูกดีเด้มันงูงัวหวงหวงลูกนี่ ขนาดลูกใหญ่ปานนี้อยากหวงลูกใหญ่อยู่แต่ว่าเขาบ่ไปหยัง อ่าจับได้ใบได้ครับ บ่ไปหยังดอก ธรรมดาครับ เบิ่งครับ ย้ำราคาที่หนึ่งครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ ข้าวโซ่เลย ส่งให้ฟรีครับ ตัวอีสานบ้านเฮาครับ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันทกถอนเดือนหนึ่งแล้วครับ หมดลูกหมดหยังครับ ดีครับ สุดยอด ว่าแม่นี่ ใจพอเป็นครับ งัวดูกหมูครับเลี้ยงง่ายกินง่ายงัวอ่างลางโพนดีอ่างดี หนังดีเรื่องดีครับ ปวดลูก โอ้ยเดี๋ยวครับมาอะไรได้ครับ เปล่าโทษครับผู้ใดโทษก่อนได้ก่อนครับ ลงเลยครับ ก่อนเที่ยงนี่ละซื้อมือครับ ครับ จำราคาที่หนึ่งครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับถึงตัวละหมื่นกว่าบาท ครับ เขาเจ้าถามแยกเลยผมไม่อยากแยกว่าแยกหรือแยกยังครับลูกมันคุ้มกินนมอยู่ครับ เดี๋ยวตัวให้มันแล้วมันจบเลยครับแยกเราก็มาแล้ว ครับ โอ้ย ไทยวนในเบื้องรอบๆครับ เบิ่งเนี่ย โอ้ยอ่อนซ่อนสัตว์ ว่าส่งลูกดีครับ ครับ <laughs> ลำปึ๊กเลยครับ เว้ย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ โทรมาเมื่อนี้ส่งให้มื่อนี้เลยครับ แลนส่งให้ด่วนเลย ครับ บ่ต้องห่วงครับ ผมแลนเองส่งเองอยู่แล้วครับ ไม่ได้จ้างลูกน้องไผทั้งสิ้นแหละครับเพราะมาท่านใจของดอกผู้อื่นนะครับ สู่ของเฮ็ดเองมาได้ยากๆครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยโทร ศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับสุภาพฟาร์มครับ ครับ <laughs> มึงหลวงไหม โอ้ยลำบึกเลยครับเบิ่งกะคักเลยครับ เบิ่งไงเบิ่ง เบิ่ง เอ้ยเหลือกินเหลือใส่ครับ ครับ โอ้มา ด่วนๆเลยครับ ส่งให้เลย หาแมงที่เราไปเลี้ยงครับเลี้ยงว่า จึงบ่ผิดหวัง ครับ เฮ้ยคักเราเท่ครับตอนนี้ ฮ้อน ไทยกับฮ้อนนี่กันของห้อง ของห้องกัน ครับ ตาว่าเห็นหงนี่ได้จักนาทีหรอ ครับบ่ท้ายโดนหรอกครับ จัก พอประมาณ ครับ เบิ่งราคาครับก่อนพิจารณา ถามกันครับ ครอบครัว ให้มันมักนำกันครับ มันจึงแล้วครับ จึงจบครับ เออ นั่นแหละจึงคอยตัดสินใจครับ ส่งให้เลยครับส่งมาส่งให้เลยผมแลนเลย ครับ แม่ก็บ่แม่นแม่น้อยร้อยสามสิบห้าบวกลบครับแม่มันแม่อ้างดีแม่อ้างลางดี แม่โพนอ้างดี ม่วงสีมันบ่เคยผิดหวังอ่ะมันเลี้ยงลูกดี ครับจอยบ่เป็นเลี้ยงลูกดีน้ำนมดีครับ มึงบอก เอ้ย แต่มันลูกตัวแม่มันสิหน่อยเด้อราคานี่นะ นี่ลูกผัวก็บ่ไปหยังครับ มีมีแต่บ่อยากอยู่นี่อย่าไปแบ่งโพดแบ่งโพดอยู่นะแบ่งยังไงแล้วตัวนี้ โอ้ยปวดว่ากินยาปวดปวดครับ พี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับ เหลือคำบรรยาย ถึกเถอะครับพร้อมซองแรกครับนี่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ ครับ ขายให้พี่น้องไปเลี้ยงเลยครับ เบิ้งรถครับ ไปห้องไปหลายคนนี้ก็บ่ห้องแล้วครับเอานี่ละเอาจ่อๆเอาง่ายๆรถ ครับ ผมว่ามันก็คุ้มแสนคุ้มเลยเนี่ย ครับผม เอาละที่ครับวันที่พ่อไทยโดนกับสิ่งมาหลายนาทีแล้วเอา ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มนะครับ กดถูกใจกดติดตามให้แน่ครับ ที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆผมลงซื้อมือแล้วครับ มีตัวเดียวผมก็ท้ายครับบ่ไปยังครับ สบายสบายครับ ครับผม ครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ